สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ในรายการ Bus and Truck Club ขับสำหรับคนรักรถใหญ่เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแวดวงขนส่ง และเพื่อรถเพื่อกิจการพิเศษนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าทำไมวันนี้ผมถึงจัดรายการคนเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่จริง ๆ แล้วนะฮะมีพิธีกรหน้าใหม่นะครับ เป็นสาวต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญด้วยครับผม นี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอแนะนำนิดนึงนะครับ นี่เป็นพิธีกรที่จะมาจัดรายการของผม หรือเรียกกันว่าหัวลากเลดี้แล้วกันเนาะนี
อ่า ได้ได้เพราะให้มันเหมาะสมกับรายการ
่
Bus and Truck กับขนาดตัวอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
ค่ะก็สำหรับ วันนี้นะคะแพรก็เพิ่งมาเป็นพิธีกรวันแรกนะคะต่อไปต่อจากนี้ไปนะคะทุกๆวันพฤหัสค่ะก็ได้จะได้เจอน่าจะได้เจอแพรกับพี่หมอเนาะทุกอาทิตย์เลยค่ะยังไงก็ขอฝากตัวไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมเชิญครับไปได้แล้วครับ หมดหน้าที่แล้วครับ
ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะพี่หมอคะเพราะว่ายังต้องอยู่จองล้างจองผลาญกันอีกนานนะคะ
โอเคครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับช่วงแรกของรายการเนี่ยก่อนที่จะเข้าช่วงจะมีภาพหลุดหรือว่าภาพเฟลนะครับ ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้นะครับทางด้านล่างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
info@busandtruckmedia.com นะครับผม นะฮะก่อนที่จะเข้าช่วงรายการมันจะมีเรื่องของพวกรูปแปลกรูปเฟล
อืมรูปฮาๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รูปฮาอะไรนิดนึงนะฮะก็สามารถที่ส่งตามอีเมลด้านล่างได้เลยนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะมาเข้าอยู่ในช่วงของช่วงแรกของรายการก็คือช่วงของ
ค่ะ ดับเครื่องชมค่ะ
รู้หรือเปล่า
ชมค่ะพี่หมอคะ
รู้หรือเปล่าครับว่ารายการของเราช่วงดับเครื่องชมเป็นช่วงที่เกี่ยวกับอะไรครับ
อันนี้แพรยังไม่รู้เลยก็ต้องรอให้พี่หมอเนี่ยพาแพรไปดูก่อนนะสิ
เอาแล้วนะครับต้องแนะนำนิดนึงว่ารายการของดับเครื่องชมเนี่ยทางเราจะไปดับเครื่องแล้วก็ชมพวกรถพิเศษต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถบัสที่มีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงแต่งให้มีลักษณะที่พิเศษเกิดขึ้นนะครับผมเอาละครับสำหรับช่วงแรกของรายการนะครับ
อ๋อ
วันนี้นะฮะผมก็จะพาคุณผู้ชมไปที่นี่เลยครับผม เป็นรถพัดลมนะครับที่หจก.ชาญวิทย์ธรรมนะฮะต้องบอกว่า
ค่ะแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่หมอข้างแบบ
อ๋อ
รูปรถหรือว่าอะไรมันเป็นยังไงบ้างคะ
ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถพัดลมนะฮะที่มีการปรับแต่งต้องบอกว่าใช้อู่ของเชิดชัยในการต่อตัวถังด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดว่าของเขานะครับ
อืม
มีการปรับแต่งอะไรกันบ้างนะฮะ นี่เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า
โอ้โหสีนี่
ปรีปลาดนะครับผม
จี๊ดจ๊าดเหลือเกิน
เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเป็นเครื่องยนต์แดวูนะครับผม360แรงม้าแล้วก็เรื่องของการปรับแต่งนะครับต้องภายนอกต้องบอกว่ามีเรื่องของลำโพงมีการเรียงลำโพงไว้ด้านหน้าด้วยแล้วก็มีเรื่องของไฟสปอตไลท์แล้วก็ลวด
แบบ เทคงี้เลยวุบวับวุบวับ
นี่ วุบวับวุบวับแน่นอน
ไม่ต้องเข้าแล้วผับเทคเข้า
ครับผมที่นี่เลย
ขึ้นรถอย่างเดียว
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวว่าจะส่งแพรเพลินไปอยู่ข้างๆรถนะครับในงานทัวร์เทคเผื่อที่ชาญวิทย์ธรรมเขาต้องการ
เป็นนี่พริตตี้อย่างงี้พริตตี้รถทัวร์อย่างงี้เป็นพริตตี้รถใหญ่อ้าวโห
ใช่ เป็น bus lady อะไรอย่างนี้เลยโอ
อัปเกรด้ขึ้นมา
ย ครับผมนะฮะจากก็ต้องบอกว่าเดิมทีนี่หุ่นอย่างนี้ถ้าเกิดไปอยู่อย่างนั้นหุ่นอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ
อ่า ใช่ ถูกต้องเดิมทีนี้เรียกได้ว่าลูกค้านี่เนืองแน่นแต่เป็นพริตตี้นี่ลูกค้าแบบหายหมด
นะ ใช่นะฮะ
มา ดูแต่พริตตี้ไงไม่ดูรถไง
ก็ต้องบอกว่าทางชาญวิทย์ธรรมก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาน้องสาวของผมคนนี้ไปยืนข้างรถนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของลำโพงก็ต้องบอกว่ามีการ modify ที่
ค่ะ
มี ต้องบอกว่าเต็มที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม
อือหือเต็มที่ยังไงล่ะคะเนี่ย
ก็นะฮะทั้งหมดนะครับในการวางนะครับดอก15นิ้วเนี่ยทั้งหมด8ดอก
โอ้โหกระหึ่ม
นะฮะหูเหอแตกกันเลยทีเดียวนะครับผม
<laughs>
นี่แล้วก็ต้องคาดว่าเนี่ยสำหรับชาญวิทย์ธรรมเนี่ยสำหรับรถคันนี้ไม่แน่นะครับในงานทัวร์เทค 2012 ปีนี้อาจจะได้พบเห็น
โอ้โหเรียกได้ว่ายกรถทั้งคันนี้เข้าไปในงานเลยเหรอพี่หมอ
เขาไม่ยกหรอกครับเขาขับมาเนี่ยแหละ
อื้อหือนึกว่าจะแบบลากมาอย่างนี้แบบแทนแบบลากได้อย่างนี้
นะฮะไม่ อ๋อมันไม่ใช่รถแต่งขนาดนั้นครับนี่รถเห็นเป็นรถอย่างนี้แต่ว่าเขาสามารถที่จะใช้งานจริงใน
อืม อ๋อใช้งานได้จริงเลยขับไปไหนต่อไหนได้หมด
ครับผม เพราะว่าธุรกิจเนี่ยของชาญวิทย์ธรรมต้องบอกว่าเป็นการรับส่ง พนักงานโรงงานแล้วก็เป็นรถนำเที่ยว
พนักงานใช่ไหมอืม โอ้โหเรียกได้ว่า แสงสีครบไปเที่ยวงี้มีความสุขสุด
ครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานจริงแล้วก็สามารถที่จะสร้างความ entertain แล้วก็ครื้นเครงให้กับผู้โดยสารได้นั่นเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับเป็นไงเรื่องของรถ
ๆอืม ชอบสีมันนะพี่หมอ
แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผมก็ได้ไปคุยกับอันนี้ด้วยทางเจ้าของนะฮะเขาชื่อว่าคุณบัส
อ๋อไปสัมภาษณ์เขาเลยอืม
ใช่ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเมื่อกี้ที่นำเสนอไปอาจจะไม่ครบถ้วนเดี๋ยวเราไปลองฟังรายละเอียดต่างๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อมตะนครนะครับแล้วก็ในบรรยากาศสบายๆภายในอู่ของชาญวิทย์ธรรมนั่นเองแล้ววันนี้ผมมีนักสัมภาษณ์นะครับพูดคุยกับเจ้าของชาญวิทย์ธรรมนะครับคือคุณบัสนั่นเองนะครับคุณบัสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าชาญวิทย์ธรรมทำอะไรกันบ้างนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยให้คุณบัสอธิบายแล้วกันว่าชาญวิทย์ธรรมทำอะไรบ้างนะฮะ
ครับก็ที่บริษัทเราก็จะมีรับส่งรถตู้แล้วก็รถบัสแล้วก็รถทัวร์ครับรถแอร์ครับ รับส่งพนักงานครับแล้วก็ออกนำเที่ยวทั่วไปครับผม
อ๋อฮะ
ครับ
ก็คือว่าทำทั้งนำเที่ยวแล้วก็รับส่งพนักงานโรงงานอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของรถตู้ล่ะครับ
ครับผมครับ รถตู้ก็รับส่งพนักงานครับแล้วก็ออกทัวร์ออกนำเที่ยวทั่วไปเหมือนกันครับ
แล้วตอนนี้ชาญวิทย์ธรรมมีรถทั้งหมดกี่คันแล้วฮะ
รถบัสก็25คันครับผมส่วนรถตู้ก็20คันครับ
อ๋อ
ครับผม
ฮะแล้วนี่ชาญวิทย์ธรรมได้เข้าไปร่วมงานทัวร์เทคไหมฮะ
ก็ยังไม่เคยไปเลยครับผมเคยแต่ไปชมเฉย้
นี่แล วสำหรับปีนี้คิดว่าคาดว่าจะไปร่วมงานกับทางเราไหมครับ
ๆน่าจะไปครับผม
แล้วมีเครื่องเสียงแล้วก็ตกแต่งลวดลายของรถบัสที่อยากจะนำเสนอเรียบร้อยดีนะฮะ
ครับ ครับผม ก็ ทำแต่งให้เตรียมตัวจะไปอะครับปีนี้ก็ว่าจะไปงาน
อืม
Bus and Truck นะครับผม
อ๋อฮะ
ครับผม
ชาญวิทย์ธรรม ดำเนินธุรกิจตรงนี้มาทั้งหมดกี่ปีแล้วอะครับ
โอ้โหผมเกิดมาผมก็เห็นมีรถบัสแล้วอะครับ
อ๋อ เอาสักประมาณ 30ปี
<laughs> ประมาณ30ปีได้ครับผมื
อ ม
ครับ
ก็คือว่าเราเกิดมาอ๋อในส่วนตัวเราก็ชื่อรถชื่อบัสด้วยใช่ไหมฮะอ๋อคือว่า
ชื่อบัสครับผมแม่ตั้งให้
อ๋อก็คือตั้งแต่ดำเนินธุรกิจตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตกมาที่ของคุณบัสนั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในวงการตรงนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ครับผมผมก็ดูแล
อืม
ซ่อมบำรุงแต่งทำอะไรทั่วไปครับดูแลงานในอู่เนี่ยครับ
อืม เอาแล้วตอนนี้เดินรถอยู่บริเวณไหนบ้างอะฮะ
ผมก็อยู่ในโซนของอมตะนครครับผม
อ๋อ
ก็รับพนักงานรับส่งอยู่ในอมตะนคร
อืมอย่างเดียวเหรอครับ
ครับผม
แล้วเรื่องนำเที่ยวเหรอครับผม
นำเที่ยวก็แล้วแต่คนผู้รับเหมาเขาจะมาเช่าอะครับไปไหนก็ไปทั่วประเทศอะครับ
อ๋อฮะ ก็มีทั้งรถแอร์แล้วก็รถพัดลมใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
แล้วสำหรับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะไปงานโทเทคเนี่ยเราอยากจะนำเสนอรถในของชาญวิทย์ธรรมคันไหนฮะ
คันไหน ก็คัน ที่ถ่ายไป
อ๋อก็คือว่าเป็นรถพัดลมที่อยู่ด้านหน้าเหรอครับ
ครับรถพัดลมที่อยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อโอ้โหต้องบอกว่าลวดลายของ คุณบัสนี่ต้องบอกว่าสุดยอดเลย
<laughs> ครับผม
แต่งมาทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ
ก็คราวนี้แต่งมาได้ออกมาได้ปีเศษๆครับผม
อืม
ครับ
ก็คือว่าหมดไปเยอะไหมครับคันนี้
คราวนี้
ช่วยกระซิบนิดนึงได้ไหมครับ
ก็ รวม2 ล้านฝาแล้วครับ
โอ้โห2 ล้านกว่าเลยครับแสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปในงานนี่คงจะจัดเต็มหน้าดูเลยนะฮะ
ครับผม <laughs>
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณบัสเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมอยากจะไปชมรถและที่แบบว่าคุณบัสบอกว่าตั้งราคาเป็นล้านเนี่ยฮะ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนคุณบัสช่วยพาไปดูหน่อยละกันครับว่ามีการตกแต่งแล้วก็รายละเอียดต่างๆยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเชิญคุณบัสเลยครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับและด้านหน้าของผมนี่ครับต้องบอกว่าเป็นรถของที่ทางคุณบัสอยากจะนำเสนอนะครับเป็นรถพัดลมนั่นเองใช่ไหมครับคุณบัส
ครับผม
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราสังเกตเรื่องของภายนอกก่อนว่ามีการตกแต่งลวดลายที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแปลกแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากเลยนะครับผม เดี๋ยวให้คุณบัสช่วยอธิบายหน่อยครับว่าเราตกแต่งแล้วก็เพ้นท์ลายเราใช้แนวคิดอะไรครับ
คือผมอยากให้มันเป็นแบบแนวแบบปีศาจแบบให้มันดุดุอะครับ
อ๋อเป็นปีศาจครับคุณผู้ชม
แล้วก็เลย ครับให้ช่างต่ายที่อยู่อู่เชิดชัย
อ๋อ
เขาเป็นคนคิดลายให้ครับผม
เฮ้ยแต่ผมสังเกตว่าทำไมมันรู้สึกว่าลายของตัวรถบัสเนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันจะนูนๆนะครับผม
ครับมันเป็นลายเหมือนเทสทูอะครับเราจะพ่นแดงเสร็จแล้วจะพ่นนี้ไปซ้อนซ้อนซ้อนกันเข้าไปครับ
อ๋อคือว่าทับ
ให้สีมันครับมันให้มันมีความลึกความตื้นลึกนะครับ
อืม
ให้มันมีมิติของสีครับผม
อ๋อแล้วคันนี้นี่เพ้นท์นานไหมฮะกี่ประมาณกี่เดือนฮะ
คันนี้เพ้นประมาณ เดือนหนึ่งครับผม
โอ้ยเดือนนึงเลยเหรอครับ
ครับผม
คือ แล้วนี่ บอกได้ไหมครับว่าแพงไหมฮะ
ก็คันนี้ก็50,000 54,000
54,000เพราะว่าปกติเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมสังเกตว่าพอเวลามีการเพ้นท์หรือว่าลายพวกเนี้ยเขาจะแบบว่าเรียบไปหมดทั้งคันแต่ว่าคันนี้มีลักษณะพิเศษก็คือว่ามีการเพ้นท์ลายที่ซ้อนซ้อนซ้อนกันออกมาให้สีดูมีมิตินั่นเองนะครับผม
ครับผมค่าเพ้น ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับคุณบัส
ก็เอาไปใส่ทุ่นตีทุ่นเลสใส่ท่อข้างครับแล้วก็ชุบล้อแม็กเงี้ยครับ ก็แต่งไป แล้วก็ตัดสติกเกอร์ช่างโว้
อ๋อคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของช่างโว่อีกแล้วนะครับโว่โคตรฝีมือนะฮะ ต้องบอกว่าคนในวงการนี้ก็ต้องรู้จักพี่โว่โคตรฝีมือดีเพราะว่าเขาเป็นช่างตัดสติกเกอร์น่าจะบอกว่าเป็นมือหนึ่งก็ได้นะฮะ
มือหนึ่งครับครับผม
และนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีการตกแต่งแล้วก็เรื่องของวางเครื่องเสียงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญคุณบัสครับผม
ครับผม ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้เดินดูรอบรถแล้วก็ภายในรถมาแล้วนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นมุมที่ผมค่อนข้างถนัดเลยนะครับเขาเรียกว่ามุมอะไรครับคุณบัส
อันนี้เขาเรียกมุมเมลัยครับผม ขี้เมาเขารู้กันครับ
ก็คือว่ามุมนี้คือว่าไว้ใช้สังสรรค์ของผู้ที่โดยสารมาว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับผม
และนอกเหนือจากการตกแต่งภายนอกเราต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับนี่เลยครับ เครื่องเสียงของคุณบัสนะฮะต้องบอกว่า ค่อนข้างจะ อลังการนิดนึงเดี๋ยวให้คุณบัสช่วยแนะนำแล้วกันว่ามีการปรับแต่งอะไรบ้างฮะ
ครับก็ เราก็จะตัดตีตู้ใหม่ครับผมใส่ตู้อะคริลิก
ครับผม อ๋อนี่คือพอเวลาเราขับรถเราใช้ตีตู้เอาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็คนก็เต้นอย่างนี้แหละฮะ
เข้าไป ครับผม ครับผมก็ใช้ดอกโมร้านเขาจะโมดอกมาให้อะครับ
อ๋อฮะ
ครับดอกจะไม่มียี่ห้อไม่มีขาย
คือว่าจริงๆแล้วตู้ใบนี้ไม่ได้เกิดจากการเคาะใช่ไหมครับเราต้องเปิดใช่ไหมครับ
ครับผม
นะฮะแล้วนอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกครับผม
ก็มีพวกไฟใส่ส่วนประกอบในตู้เนี่ยครับ ครับผม
ให้มันเกิดอะไรครับมีแสงออกมาอย่างนี้เหรอครับ
ให้มันมีแสงออกมาจะตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยพี่
อ๋อ
ครับ
ก็คือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีผู้โดยสารอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดมายืนอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ยืนนิ่งแน่ๆต้องมีการโยกย้ายส่ายสะโพกแน่นอนว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับผม
นะฮะเดี๋ยวคุณบาสช่วยแบบว่ายกนิดนึงโอ้โห <laughs> แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับเรื่องของการตกแต่งเรื่องของสีภายใน
ก็เราจะเปลี่ยนจากหิ้งเนี่ยเราจะใส่เป็นหิ้งของรถแอร์ครับผม คือว่ามันจะทำให้เหมือนอยู่ในผับเหมือนอยู่ในพวกบาร์พวกเนี้ย
อันนี้ต้องถามจริงๆคุณบาสชอบส่วนตัวเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับผม
แสดงว่าเราชอบเข้าผับบ่อย
<laughs> ก็นิดหน่อยครับ
อ๋อทำงานเหนื่อยมันก็ต้องมีพักผ่อนใช่ไหมครับแต่ว่านี่เราไม่ต้องไป
ครับครับผม
ที่ผับหรือว่านอกสถานที่เลยเราสามารถที่จะสนุกสนานภายในรถของเราได้ว่างั้นใช่ไหมฮะคุณบัส
ได้ครับผม
คุณผู้ชมครับและนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นสีสันของชาญวิทย์ธรรมนะครับสำหรับดับเครื่องชมในวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวผมขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห พี่หมอคะเรียกได้ว่าตบเข่าฉาดข้อมูลนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ขออีกทีนะครับตบเข่าฉาดเลยครับโอ้
ตบเข่าฉาดเลยแบบถูกใจอย่างนี้สำหรับคุณบัสนะคะ หรือว่าคุณนันทศักดิ์ชาญวิทย์ธรรมเรียกได้ว่าแบบ ตกแต่งเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ตกแต่งได้แบบจี๊ดจ๊าดสมใจวัยรุ่นเนาะ
เป็นพวกแบบ นะฮะผมชอบอีกหนึ่งนะครับที่แบบว่าเป็นลักษณะพิเศษของรถคันนี้
ชอบตรงไหนคะพี่หมอ
ก็ต้องบอกว่าเป็นลวดลายเนี่ยครับการเพ้นท์ของเขาเนี่ยก็คือว่าจะเป็นเพ้นท์ที่มีลายนูนออกมาด้วย
อ๋อใช่ใช่ อ๋อสามมิติอย่างนี้แบบจับ
เป็น 3D เลย
แล้วแบบ
ถึงว่าวันนั้นน่ะโหต้องบอกว่าใส่แว่นเลย
มีข้อมูล
3D
ถึงว่าวันนั้นที่ไปทำนี่เห็นพี่หมอไปคลำคลำไปแบบไหมคะหาเลขเด็ดใช่ไหม เผื่อเจอเลขงี้
ใช่แล้วครับผมแหมคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า <laughs> ในช่วงของดับเครื่องชนเนี่ยต้องบอกว่าเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับกับชาญวิทย์ธรรมนะฮะเดี๋ยวยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีช่วงหน้าของรายการ
ใช่แล้วล่ะค่ะ อ๋อยังมีอีกนะคะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ